โอ้โหแมปนี้อีกแล้ว
โอ้ย
เกิดเกิดกับสตีฟเลย
โอ้ยโอ้ย คือแหลก <laughs>
ฝนตกด้วย โหเสียงวิ่งอย่างดัง
เปียก ฝนตกเปียก แฉะ ดังแจ๊ะแจ๊ะ เอ้า ไม่ได้เปลี่ยน perk นี่หว่าลืม
Checkpoint อย่าง
แตกกันไปคนละหนึ่งสอง พอแตกก็แยกทางครับผม อืม เจอแถบว่ะ เรียบร้อย มองพื้นเลยเด้อ อุ้ย
ก็ว่าทำไมเช็คมันสั้นแปลก
<laughs> อื้อหือ
ๆร้องโคตรดัง
ร้องดังจัง
ช่วยมาดิ
ช่วยอะไรปั่นเครื่องอยู่ ไม่เอา ไม่ไป กลัว
โอ้โห
เธอไปก็ได้
แม่งมาละ
วิ่ง ต้องมองพื้น มองเท้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันไปแล้ว มันไล่ใครวะ
ไล่ฟัง
เฟิงอะไรล่ะ มันไล่พี่อยู่นะ วิ่งก็ได้ เออ ไม่ช่วยก็ได้ ฮึบ มาดิ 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 อ้าอ้า
มันเฝ้า
อ้า เอ้ย ติด อุ้ย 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 วิ่งติดครับ
เฝ้า
อ้าว เดี๋ยว ใครหลุด
เอ้า เพื่อนชักปลั๊กไปแล้วเฟิงละ
เอ้า ชักปลั๊กเฉย
ไม่มันเฝ้าอ่ะ
วิ่งใกล้ๆเลย
ไม่มันเฝ้าอ่ะ มันเดินวนไปวนมาอยู่เนี่ย
อืม เพื่อนปลั๊กหลุดว่ะ แม่ถอดปลั๊กทิ้งเปล่าวะ แม่บอก
อ่า
ดึกเกินไปแล้วนะ รีบไปนอนนะลูก
เอาดิตาเดียวก็เหลือแล้ว
นี่แน่ รีบเล่นรีบนอนครับ แม่ด่า เฮ้ย ฮิวกูก่อนดิ
ไม่
ไปละ ไปเร็ว ไม่ฮิวก็ได้ ไปเร็ว
แม่งไม่เห็นกูได้ไงวะเนี่ย
อืม อีกรอบ ที่เดิมไม่เคยเข็ด ไม่เคยหลาบ ไม่เคยจำ เฟสสองแล้ว แห้งแล้ว คนนั้นอะ นอนเอายังไงดี สี่เครื่องกับอีกสองคน
เฮ้ย เล่นกากกันจังวะ
ฉันละเครียด
คนหนึ่งก็หนีไปแล้ว Killer ก็เล่นเป้าไปหน่อย
ก็ไม่เฝ้าเท่าไหร่เออ
เป้ามันเดินวน แบบมันเดินไปไกลๆแล้วก็กลับมาที่เดิม
ว้า เกมนี้ช่างสั้น เหลือเกิน
เออ ไม่ต้องเล่นแล้วอะ แบบเกมเดียวก็กดออกไปเลยอะ
เฮ้ย ทำไมเขาไม่ทำให้แท็บแบบ ยังไงวะ พังแท็บได้อะไรเงี้ย
ก็ ถอนแท็บไงมันก็ทำได้ไม่ใช่เหรอ
พังเลย
มันก็เกิน Killer ก็ไม่มีใช้
เหมือนตอน ก็เหมือนตอนแรกไง พังไปโหลด โอ๊ย เขามองเห็นเฉย ไม่เห็นก็บ้าแล้ว พวกอยู่ไหนวะ อ๋อ พวกอยู่นี่ ไปแล้ว นั่น
หลุดป่ะนะ
หลุดแล้ว หลุดแล้วครับ หลุดแล้วครับ
ฮิวตัวเองเลย
ทำไมเกมนี่ มันถึงได้น่าเบื่อจังซี่
คนหนึ่งก็หนีออก มันมา
เขาไม่ได้หนีบอกแม่ไล่ไปนอน ดึกแล้ว
เฮ้ย
เอ้า
แม่งเห็นได้ไง
เรียบร้อย
มันน่าจะได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงตอนเข้าตู้อะเซ่
เปิดเบาๆมันยังได้ยิน
หูฟังดีป่ะ ทนไว้นะอาเดคิน มานี่เฉย มันเห็นพี่ว่ะ โอ้โห ไล่ตามด้วย เอาหาไม่เจอว่ะ มันไปคังเพื่อไปคังอะไรวะ พังเครื่อง มาแล้ว
ฮิวเลย ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องฮิวละ
<laughs>
นึกว่าจะเนียน
เสียงดังแต่ขนาดนั้นเนียนได้ก็ดีสิ
โอ้
มันวิ่งไล่พี่ปะ
ย ก็ไล่อะไรวนกลับมาแล้วเนี่ย
เอาเถอะ
แต่ไม่อุ้ม
เกิน บางทีอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็ตาย
โอ้ยติดแถบ
เรียบร้อย
เฮ้เอือ
หาท่อดีกว่าหาท่อท่อเกิดแล้ว
เธอ ยกผมไปเถอะ ยกเธอท่านเอ้ย คลานแบบทุรนทุรายครับคนนั้น
ท่ออยู่ไหนวะ
พ่ออยู่ไหนเอา
ว่าแล้วมันมีเปิร์กกวาง
ท่อจงปรากฏต่อหน้าข้าณบัดนาว
คือสรุปคือเราหนีไปไหนไม่ได้อะ
โอ้โห ดูเขาทำ
อ่ะโอเคโอเคกูกูไม่ดิ้นละอ่ะอ่ะกูกูไม่ดิ้นละอ่ะ กูไม่ดิ้นละอ่ะ
ดิ้นเถอะเขาบอกให้ดิ้นเถอะดิ้นเถอะ
อ่ะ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 ก็ได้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 เซาซีจัง
<laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ เซาซีมีเซาซีด้วย
อืม
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมึงรอก่อนรอก่อนหิวหิว
อ๋ออ๋ออ๋อรอก่อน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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรอก่อน แม่ฆาตกรใจดีอย่างนี้ก็ดีสิครับ
เปล่าหรอกมันจะเอาแต้ม
<laughs>
มันจะเอาแต้มไม่ใช่อะไรมันจะเอาแต้ม นะที่จบเร็วไปมันไม่ได้แต้ม
ร้องอ่ะ
นี่เสียงหายใจมึงดังขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อ อย่างนี้เลยเหรอ ไป
โอเค
อย่าบอกนะวิ่งมาทางนี้วิ่งเล่นกันอยู่อะ
ว่า เปล่า มันไม่ยอมฟันเว้ย
อ้าวเหรอ
จริงๆเหมือนมันจะฟันแหละแต่ว่ามันไม่ฟันไง
แม่ เขาเป็นผู้ใจบุญนะครับ
ไปนั่งซ่อมดิมันจะฟันไหม เดี๋ยวไปนั่งซ่อมกันแล้วกัน มาดูว่ามันจะ ตีหรือเปล่า
เขาเดินมาแล้ว โอ้ มา เรามาร่วมแรงร่วมใจ
<laughs>
โหยืนดูดยืนดูอย่างกับเป็นไมเคิลแจ็คสันว่างั้นน่ะ
บ้าไปแล้ว
ไปอีกเครื่องแม่ เขาทำตัว อีกเครื่องอยู่ไหน โอ้ย เจ็บหลาย
ขอหลุดเองแล้วกัน
ยาอื้อหือฟันเฮ็ดหยัง ห้วย
แล้วก็ให้หลุดเองไง
โอ้โห
มันก็อยากได้แต้มเหมือนกัน หรือเปล่า
หรือเปล่า อ๋อเขาเดินหาอยู่ แม่ไปซ่อมเครื่องตรงไหนวะ
วันนี้ดิ อ่ะ
อืม
<laughs>
<laughs> หิวก่อน
ได้อะอย่างนี้ก็ได้อะ
<laughs>
อย่างนี้ก็ได้อะ
เขาบอกว่าฉันต้องการเพิ่มแรง พวกคุณสองคนรีบๆทำงานเร็วเข้า เหมือนเป็นนักโทษไงไม่รู้
หรือว่ามึงเห็นใจ หรือเห็นใจผมครับเพราะว่าคนหนึ่งไม่ก็ชักปลั๊กออก มันเป็นอะไรที่แย่มากเลยนะ
เป็นอะไรที่แย่มากครับ แม่เรียกไปนอนลูกพรุ่งนี้ไปเรียนนะโอ้ยไปเรียนได้ไงวะวันพรุ่งนี้วันเสาร์
พรุ่งนี้วันเสาร์ปะ
โรงเรียนยังไม่เปิดด้วย เอ้ยอาจจะ
แต่ก็แต่ก็เริ่มแต่ก็เริ่มเห็นชุดนักเรียนแล้วนะ
เรียนออนไลน์ก็เป็นได้ อืมก็เริ่มเห็นแล้วล่ะ
แต่ประตูอยู่ไหนวะ งัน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 
งัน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 เงา ตะแดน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 ตะ
เดี๋ยวนะ <chuckles> มึงจะเดินตามกูอีกนานไหมเนี่ยอ่ะ คือมันก็ยืน
เปิดประตูเสร็จ เปิดประตูเสร็จ
คือมันก็ยืนดูเลย
เปิดประตูเสร็จสักพักแม่ง หัวขมำครับ
เดี๋ยวแป๊บนะอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ ขอหน่อย <laughs> กวนตีนนะ
เปิดไปแล้ว
คือมึงจะยอมให้กูหนีเลยไง
เอา
ถามจริง
สักพักแม่งตีลังกานะ
อ่ะ
กูจะหาให้
ไม่ตีเหรออ๋อโอเคมีสายหน้าด้วย
โอ้ โอ้มีสายหน้าด้วยปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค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 
<chuckles>
โอเคโอเค
ได้เหรอ
โอเคโอเค
ได้เหรอ
ไปก็ได้
<chuckles> กล้าสูงสุด โอ้ได้ได้มาสองจุดอะพี่คิดดู
<laughs> อย่างนี้ก็ได้อะครับ
สองจุด
<laughs> อย่างนี้ก็ได้ครับ user